สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการหาค่า pH นะคะ การหาค่า pH เนาะอ่ะคราวนี้เรามาจากตัว P นั่นก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็น P เล็กในบทนี้นะคะ P ตรงนี้เนาะ P เท่ากับลบล็อกนะคะทุกคน P เท่ากับลบล็อก ดังนั้น pH นะคะ ดังนั้น pH ของเราก็จะเท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนั่นเองนะคะ และ พี โอ เอช ก็จะเท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของ โอ เอช ลบนะคะ ซึ่งมีความสำคัญระหว่าง pH และ พี โอ เอช ด้วยเนาะ ซึ่งเราจะใช้ความรู้ในเรื่องของก่อนหน้านี้ ความรู้ก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของค่าคงที่การแตกตัวของน้ำนะคะ หรือว่า เค ดับเบิลยู นั่นเองนะคะ เค ดับเบิลยู นะคะ ค่าคงที่การแตกตัวของน้ำเท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนคูณกับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ซึ่งเราทราบแล้วว่าค่าคงที่การแตกตัวของน้ำเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบสิบสี่นะคะคราวนี้เราจะเติมลบล็อกเข้าไปทั้งสองข้างนะคะ ใส่ลบล็อกเข้าไปทั้งสองข้าง ใส่ลบล็อกเข้าไปทั้งสองข้างนะคะอ่ะ คราวนี้ลบล็อกหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสิบสี่เนี่ยจะมีค่าเท่ากับสิบสี่นะคะ ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยเราจะกระจายลบล็อกเข้าไปเนาะ ซึ่งถ้าค่าล็อกในล็อกคูณกันเอาค่าล็อกมาบวกกันเนาะ ก็เป็นลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนบวกกับลบล็อก โอ เอช ลบนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ refer to pH นะคะ อันนี้ก็คือ พี โอ เอช เนาะ ดังนั้น สิบสี่ เท่ากับ pH บวก พี โอ เอช ดังนั้นก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนั่นเองเนาะ มา มาเขียนไว้ตรงนี้ละกันนะคะ สิบสี่ เท่ากับ pH บวก พี โอ เอช นะคะ อ่า นี่ก็คือสูตรทั้งหมดที่จะใช้ในการคำนวณเรื่องของค่า pH นะคะ อ่ะ คราวนี้เราก็ไปดูกันต่อนะคะ ในแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ จงหาค่า pH ของสารต่อไปนี้ อ้อ ก่อนจะมาแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง ขออภัยนะคะ ลืมไปเล็กน้อย คราวนี้เรามาดูลำดับการคิดเนาะ ลำดับการหาค่า pH โจทย์โดน โจทย์โดยส่วนใหญ่นะคะ จะหาให้เราหาค่า pH นะคะ หากสารของเราเป็นกรด เนาะ เวลาเขาให้สารใดๆมาเนาะที่เป็นกรดนะคะ เราให้เรานะคะจะต้องหาความเข้มข้นของ ไฮโดรเนียมไอออนมาให้ได้ก่อน จากนั้นเราจึงไปหาค่า pH นะคะ การที่จะได้มาซึ่งความข้นของไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเออมันเป็นกรดแก่หรือกรดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ ตามการหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนโดยปกติเลยเนาะ แต่ถ้าสารของเราเป็นเบสนะคะ สารของเราเป็นเบสสิ่งที่ต้องหาก่อนเลยคือความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนแล้วเราก็ไปหาค่า พี โอ เอช นะคะ ก่อนแล้วเราก็ค่อยไปหาค่า pH อีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะนี่ก็คือลำดับ ถ้าสารของเราเป็นกรดหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนแล้วก็ไปหาค่า pH ได้เลย แต่ถ้าสารของเราเป็นเบส หาค่าความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก่อน แล้วก็ไปหา พี โอ เอช แล้วก็ค่อยหา pH นะคะ คราวนี้เรามาดูโจทย์กันเนาะ ข้อนี้เรามีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ดังนั้นเราหาค่า pH ได้เลยค่ะ ดังนั้นข้อนี้ pH เท่ากับ ลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ก็จะเป็นลบล็อก หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบห้านะคะ เราก็ไปกดเครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดไม่มีเครื่องคิดเลขนะคะ ก็กระจายลบล็อกเข้าไป ในล็อกคูณกันเอาค่าล็อกมาบวกกันก็เป็นลบล็อก หนึ่งจุดสอง บวกกับ ลบล็อก สิบ ยกกำลังลบห้า นะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ ห้า ส่วนล็อกลบล็อก หนึ่งจุดสอง นะคะ จะมีค่าเท่ากับ ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะ ดังนั้นข้อนี้ pH ของเราก็จะเท่ากับ ห้า ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะ ได้เป็น สี่จุดเก้าสอง ดังนั้นเราตอบได้เลยว่าข้อนี้มี pH เท่ากับ สี่จุดเก้าสอง นะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีเครื่องคิดเลขเราก็สามารถกดไปแบบ ยาวๆได้เลยนะคะ จะได้ค่าเท่ากันเป๊ะเนาะ ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ให้ความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนมานะคะ สิ่งที่เราควรทำคือ ถ้ามันเป็นไฮดรอกไซด์ไอออน เราก็หาค่าอะไรก่อนคะ หาค่า พี โอ เอช ก่อนนะคะ ดังนั้นเราก็หา พี โอ เอช เท่ากับลบล็อก ความเข้มข้นของ โอ เอช ลบก็เป็น ลบล็อก สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบหกนะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ ห้าจุดเจ็ด นะคะ นี่คือ พี โอ เอช ค่ะ แต่โจทย์ให้เราหา pH เราจะเปลี่ยน พี โอ เอช ให้เป็น pH ได้อย่างไรนะคะ เปลี่ยนได้อย่างไร เราใช้สูตร สิบสี่ เท่ากับ pH บวก พี โอ เอช เนาะ ดังนั้น pH เท่ากับ สิบสี่ ลบ ห้าจุดเจ็ด ลบ พี โอ เอช นั่นเอง สิบสี่ ลบ ห้าจุดเจ็ด ตรงนี้ได้เป็น แปดจุดสาม นะคะ ดังนั้น pH ข้อนี้มีค่าเท่ากับ แปดจุดสาม นั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ เขาให้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมา เราก็สามารถหาค่า pH ได้เลยนะคะ ลบล็อก pH เท่ากับลบล็อกไฮโดรเนียมไอออนนะคะ ก็เป็น ลบล็อก หก คูณ สิบ ยกกำลังลบ แปด นะคะ ข้อนี้เราจะได้คำตอบเท่ากับ ข้อนี้เราได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดจุดสองสอง นะคะ สำหรับค่า pH ในข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาดูข้อสองนะคะ เขาบอกว่าจงหาค่า pH ของ เอช บี อาร์ ที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์นะคะ ขั้นแรกเรามาวิเคราะห์ก่อนนะคะ พบว่า เอช บี อาร์ เนี่ยเป็นกรดแก่นะคะ แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ดังนั้น เอช บี อาร์ บวกน้ำ แตกตัวได้เป็น เอช สาม โอ บวก บวกกับ บี อาร์ ลบ ดังนั้นถ้า เอช บี อาร์ ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนของเราก็ ศูนย์จุดห้า โมลาร์ด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อเราจะหาค่า pH เท่ากับ ลบล็อกความเข้มข้นของ ไฮโดรเนียมไอออนก็เป็นลบล็อก ศูนย์จุดห้า ได้เลยนะคะ เพราะว่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนของเราคือ ศูนย์จุดห้า ลบล็อก ศูนย์จุดห้า ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะคะ แสดงว่า pH ข้อนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นั่นเอง เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ จงหา pH ของสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งเราทราบมาว่าสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นั้นเป็นสารละลายที่มีคุณสมบัติเป็นเบสแก่ ดังนั้นถ้าเป็นเบสตาม step ของมันเราจะต้อง หาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ออนแล้วจึงนำไปหาความเข้มข้นของ P เอ่อเอาใหม่ค่ะ เราหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ออนนะคะ แล้วเราก็ไปหาค่า พี โอ เอช ก่อนที่เราจะไปหาค่า pH นั่นเอง ดังนั้นมันเป็นเบสแก่นะคะ แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แตกตัวได้เป็น K บวกและ โอ เอช ลบ ดังนั้นถ้าโพแทสเซียมออน ศูนย์จุดสอง โมลาร์ เราก็จะได้ไฮดรอกไซด์ออน ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลาร์เช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากเรามีแค่ไฮดรอกไซด์ไอออนเราหาค่า พี โอ เอช ก่อนนะคะ เท่ากับ ลบล็อกความเข้มข้นของ โอ เอช ลบ เราก็จะได้เป็นลบล็อก ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ พี โอ เอช คราวนี้สิ่งที่เราต้องหาคือ pH pH จึงเท่ากับ สิบสี่ ลบ พี โอ เอช นั่นเอง ดังนั้นเราจึงได้เป็น สิบสี่ ลบ หนึ่งจุดเจ็ด เราก็เลยมีค่า เราก็เลยได้ค่ามาก็คือ สิบสองจุดสาม นะคะ ค่า pH ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ จงหาค่า pH ของสารละลายกรดอ่อนชนิดหนึ่งนะคะ ที่เข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์ และมีร้อยละการแตกตัวเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะคะ ข้อนี้เขาบอกร้อยละการแตกตัวมา และที่สำคัญน้องเขาเป็นกรดอ่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องหา ก่อนอื่นใดเลยก่อนที่จะไปหาค่า pH ก็คือความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนั่นเอง ทำยังไงเราจึงจะได้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนคะ ข้อนี้เขาบอกเป็นร้อยละการแตกตัว ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เรามีร้อยละเอ่อ หาความข้นของไฮโดรเนียมไอออนได้ก็คือหาจากร้อยละการแตกตัวนั่นเอง ดังนั้นจากสูตรร้อยละการแตกตัวเท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนส่วน ซี เอ คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ข้อนี้ร้อยละการแตกตัวคือ ศูนย์จุดสอง ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเราไม่ทราบนะคะ ซี เอ ของเราคือ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนของเราก็เท่ากับ ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ นะคะ อ๋อ แป๊บนึงนะคะ คิดเลขผิดนะคะ มันจะได้เท่ากับ หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สาม โมลาร์นะคะ ดังนั้นตอนนี้เราหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมาได้แล้วนะคะ เราก็มาหาค่า pH เนาะ pH ก็เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็จึงเป็น ลบล็อก หนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสามนะคะ ข้อนี้ pH จะเท่ากับ สาม เนาะ โอเคไหมคะ ต่อไปสำหรับข้อห้านะคะ อ่า คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยนะคะ คล้ายๆกับข้อสี่เลยเนาะ ครูพยายามทำโจทย์ให้มันมีลักษณะคล้ายๆกันเนาะ อ่ะ ข้อห้าเขาบอกว่าจงหาค่า pH ของสารละลายเบสอ่อนชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความเข้มข้น ศูนย์ อ๋อ หนึ่งจุดห้า โมลาร์ แล้วก็มีร้อยละการแตกตัวเท่ากับ ห้า เนาะ ข้อนี้เบสค่ะ ในเมื่อมันเป็นเบส ดังนั้นสิ่งที่จะบอกความเป็นเบสได้ดีก็คือไฮดรอกไซด์ไอออน ดังนั้นขั้นแรกเราจะต้องหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก่อนนะคะ จากสูตรร้อยละเท่ากับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนส่วน ซี บี คูณ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ ร้อยละการแตกตัวเท่ากับ ห้า ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเราไม่ทราบเนาะ ซี บี เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งร้อย เนาะ ดังนั้นความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนของเราก็ได้เป็น ห้า คูณ หนึ่งจุดห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ข้อนี้จะได้คำตอบก็คือความเข้มข้นของ โอ เอช ลบได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า โมลาร์นะคะ จากนั้นเมื่อมันเป็นเบส เราได้ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนแล้ว เราจะไปหาค่า พี โอ เอช ต่อนะคะ พี โอ เอช ก็เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของ โอ เอช ลบก็เป็นลบล็อก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า นะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะคะสำหรับค่า พี โอ เอช แต่สิ่งที่โจทย์ถามจริงๆก็คือค่า pH ก็เท่ากับ สิบสี่ ลบ พี โอ เอช นะคะ ก็เป็น สิบสี่ ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ข้อนี้ก็เลยได้เป็น สิบสองจุดแปดแปด นะคะสำหรับค่า pH ในข้อนี้ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกนะคะ ค่า pH ของสารละลายกรดแอซิติกนะคะ ที่เข้มข้น สอง โมลาร์ ความจริงแล้วข้อนี้มันจะต้องให้ค่า เค เอ มาด้วยนะคะ K เท่ากับ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า เนาะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเราจะต้องหาก่อนจะไปหา pH ได้เราจะต้องรู้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเสียก่อนนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะต้องหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนโดยใช้สูตรลัดนี้ค่ะ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเนาะเท่ากับรูท เค เอ คูณ ซี เอ นะคะ เค เอ ของเราในข้อนี้ก็คือ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า ซี เอ คือ สอง นะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะได้เป็น ข้อนี้จะได้เป็นหกคูณสิบยกกำลังลบสามโมลาร์นะคะ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน จากนั้นเราไปหาค่า pH โดยใช้สูตรลบล็อก ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็เป็นลบล็อก หกคูณสิบยกกำลังลบสามนะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ สองจุดสองสอง นะคะ ค่า pH ถัดไปข้อที่เจ็ดเลยนะคะ หา pH ของสารละลายแอมโมเนียนะคะ แอมโมเนียเราทราบแล้วเป็นเบสอ่อน ซึ่งมีค่า เค บี เท่ากับ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้านะคะ โดยเราจะให้หาค่า pH ของสารนี้นะคะ ที่ หนึ่งจุดห้า โมลาร์ ที่เข้มข้น หนึ่งจุดห้า โมลาร์นะคะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยมันเป็นเบส ดังนั้นสิ่งที่เราต้องหาก่อนก็คือความเข้มข้นของ โอ เอช ลบ เท่ากับ รูท เค บี คูณ ซี บี นะคะ เค บี ของเราคือ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า ซี บี ของเราคือ หนึ่งจุดห้า นะคะ ดังนั้นเราก็คิดเลยเนาะ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า คูณกับ หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็จะได้เป็น ห้าจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม นะคะ เมื่อเราได้ความเข้มข้นของ โอ เอช ลบแล้ว จากนั้นเรามาหา พี โอ เอช นะคะ เท่ากับลบล็อก โอ เอช ลบ ก็เป็นลบล็อก ห้าจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดสองแปด สำหรับค่า พี โอ เอช แต่สุดท้ายโจทย์ข้อนี้ถามค่า pH เนาะ ก็เป็นลบล็อกความเข้มข้นของ ไม่ใช่ค่ะ พี โอ เอช ข้อนี้เท่ากับ สิบสี่ ลบ พี โอ เอช ก็เป็น สิบสี่ ลบ สองจุดสองแปด นะคะ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง นั่นเองนะคะสำหรับ pH ของสารตัวนี้ ไปต่อกันเลยนะคะกับข้อที่แปดเนาะ สารที่มี pH เท่ากับแปดนะคะ มีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนเท่ากับเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่ลืมครูลืมพูดไปนะคะ ก็คือเรารู้แล้วว่า pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน แต่ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนล่ะ เวลาเราจะคิด ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็จะเท่ากับ ลบล็อก เอาใหม่ขอไปค่ะ เท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ pH นะคะสำหรับเบสก็เช่นเดียวกันนะคะ ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเท่ากับ สิบ ยกกำลัง พี โอ เอช นะคะ ข้อนี้เนี่ยมีเขาต้องการทั้งไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน แนะนำว่าเรามี pH อยู่แล้ว เราไปหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยได้ ส่วน pH ตรงนี้เนี่ยให้เราเปลี่ยนไปเป็น พี โอ เอช ก่อนนะคะ แล้วเราจึงไปหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเนาะ ดังนั้นเมื่อ pH เท่ากับแปดเนาะ ดังนั้นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็จะเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ pH ซึ่ง pH เท่ากับแปด ดังนั้นข้อนี้ไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบแปดนะคะ ต่อไปเราจะต้องเปลี่ยน pH เป็น พี โอ เอช ก่อนนะคะ เพื่อที่มันจะคิดง่ายกว่าเดิมเนาะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ สิบสี่ เท่ากับ เอาใหม่ เราจะหา พี โอ เอช เนาะ พี โอ เอช เท่ากับ สิบสี่ ลบ pH ใช่ไหมคะ ก็เป็น สิบสี่ ลบแปด เนาะ ก็มีค่าเท่ากับ หก นะคะสำหรับ พี โอ เอช ดังนั้นข้อนี้นะคะ เมื่อเราทราบ พี โอ เอช แล้วเราไปหาความข้นของ โอ เอช ลบได้ค่ะ โอ เอช ลบก็เท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ หก โมลาร์ เท่านี้เลยนะคะ อ่า เท่านี้เลยเนาะสำหรับข้อแปดนะคะ ต่อไปข้อเก้าค่ะ นำสารละลายที่มีค่า pH สอง สักครู่นะคะ นำสารละลายที่มีค่า pH สอง จำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ มาผสมกับสารละลาย pH สี่ จำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เติมน้ำจนสารละลายมีปริมาตร ห้าร้อย มิลลิลิตร สารนี้มี pH เท่าไหร่นะคะ เวลาเราเอาสารมาผสมกันเนี่ย เราไม่สามารถเอาค่า pH มาหาค่าเฉลี่ยได้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนจากค่า pH ตรงนี้ให้เป็นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเสียก่อน เท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ สอง นะคะ อันนี้คือ pH สอง เนาะ ต่อไป pH สี่ นะคะ เปลี่ยนเป็นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน เท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ สี่ นั่นเองนะคะ ตอน pH สอง และ pH สี่ เนาะ คราวนี้เอามาผสมกัน ถ้าสารผสมกันเราใช้สูตร ซี หนึ่ง เอาใหม่ ขอโทษค่ะ ใช้สูตร C รวม V รวมนะคะ เท่ากับ ซี หนึ่ง เท่ากับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง นะคะ C รวมเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ข้อนี้ V รวมคือ ห้าร้อย ซี หนึ่ง คือ สิบ ยกกำลังลบสอง มี หนึ่งร้อย ซี สอง คือ สิบ ยกกำลังลบสี่คูณหนึ่งร้อยนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดตรงนี้หารด้วย อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ขออภัย ดังนั้นตรงนี้ C รวมของเรานะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ส่วน ห้าร้อยนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะได้ C รวมออกมาเท่ากับ ซึ่งเราจะได้เท่ากับ สองจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สาม โมลาร์นะคะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ความเข้มข้นรวมหรอก เราต้องการค่า pH นะคะ ดังนั้น pH เท่ากับลบล็อก สอง คูณ สองจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสามนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะได้เป็น สองจุดหกหก นะคะ ค่า pH ในข้อนี้ ต่อไปค่ะ ข้อ สิบ ข้อสุดท้ายนะคะ นำสารละลายที่มี pH สิบสาม นะคะ เพื่อมาเตรียมเบสที่มี pH สิบ เนาะ จะต้องใช้ pH สิบสาม เนี่ยกี่ มิลลิลิตร คราวนี้คำว่าเบสเนาะ สิ่งที่จะบอกสิ่งมันได้ดีที่สุดคือความข้นของไฮดรอกไซด์ออนค่ะ ดังนั้นเราควรจะใช้ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ออนในการคำนวณนะคะ ข้อนี้เรามี สอง ค่า pH คือ pH สิบสาม และ pH สิบ เนาะ pH สิบสาม เนี่ย เนื่องจากมันเป็นเบส เราต้องไปหาค่า pOH เนาะ เปลี่ยนจาก pH เป็น pOH ก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เอาใหม่ค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะทุกคน อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ pH สิบสาม เนาะ จะหา pOH ก็เท่ากับ สิบสี่ ลบ pH นะคะ ก็เป็น สิบสี่ ลบ สิบสาม เท่ากับ หนึ่ง เนาะ ดังนั้นถ้า pOH เท่ากับ หนึ่ง ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ออนเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ หนึ่ง ต่อไป pH สิบ นะคะ หา pOH ก็เท่ากับ สิบสี่ ลบ pH ก็เป็น สิบสี่ ลบ สิบ ดังนั้น pOH ของเราก็เท่ากับ สี่ เนาะ ดังนั้นความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ออนเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ สี่ เขาบอกว่าข้อนี้เนี่ยเป็นการเอา pH สิบสาม มาทำให้กลายเป็น pH สิบ เนาะ ปริมาตร สองร้อย ข้อนี้ไม่ได้เกิดจากการผสมสาร แต่ว่าเกิดจากการเจือจาง ดังนั้นเราจะใช้สูตรที่ว่า ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง นะคะ ซี หนึ่ง ของเราคือ สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่ ซี สอง ของเราคือ สิบ ยกกำลังลบสี่ ซึ่งเรารู้แล้วว่าเราใช้ประมาณ ห้าสิบ นะคะ ดังนั้น วี หนึ่ง ของเราก็เป็น สิบ ยกกำลังลบสี่ คูณ ห้าสิบ ส่วน สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง นะคะ อ่า ตรงนี้เราก็เลยได้เป็น คิดเลขนะคะ ตรงนี้เป็น สิบ ยกกำลังลบสี่ นะคะ คูณ ห้าสิบ ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง เนาะ ตรงนี้ได้ วี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนาะ ดังนั้นข้อนี้เขาถามว่าจะต้องใช้ pH สิบสาม กี่มิลลิลิตร ก็ตอบได้เลยว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิลิตร นั่นเองนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการหาค่า pH แล้วก็โจทย์ประยุกต์ในรูปแบบต่างๆนะคะ ก็อยากให้ไปลองทำกันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะเพื่อให้เกิดความแม่นยำเข้าใจนะคะสำหรับค่า pH ก็ในเรื่องนี้ก็มีแค่สองสูตร เอาสามสูตรนะคะ ก็คือ pH เท่ากับลบล็อกไฮโดรเนียมไอออน พี โอ เอช เท่ากับลบล็อก โอ เอช ลบนะคะ แล้วก็ สิบสี่ เท่ากับ pH บวก พี โอ เอช นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความเข้าใจกันนะคะ ถ้าหากไม่เข้าใจหรือสงสัยนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์หรือว่าสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ